มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สิบหก นะครับ ห้าจี สมาร์ทโฟน ห้าจี ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ตัวเครื่องหนาไม่มากนะครับ บางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้น กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และอัปเดตยาวนานถึง หก ปี
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สิบหก ห้าจี นะครับ เอ สิบหก นั่นแหละ Samsung ประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล A Series นะครับ ในรุ่นของ เอ สิบหก ห้าจี รุ่นนี้เนี่ยมีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ประสบการณ์ที่ดื่มด่ำจากประสบการณ์การรับชมเสมือนจริงนะ โดยหน้าจอ Full เอช ดี Plus Super AMOLED นะครับ หกจุดเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus อย่างที่เกริ่นไว้ขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วก็คือในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ เอ สิบห้า นั่นแหละ โดยเทคโนโลยีที่เป็น Super AMOLED ก็คือความคมชัดสีสันสดใสมากยิ่งขึ้นทำนองนั้นนะ ตัวเครื่องบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการออกแบบด้วยดีไซน์แบบ Key Island นะนะ อันนี้ไม่รู้ดีไซน์แบบไหนนะครับ เป็นเกี่ยวกับหน้าจอของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของขีดความสามารถของตัวเครื่องเนี่ยจะมีการรองรับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ นะ ทนฝุ่นทนน้ำบางส่วนนะครับ มั่นใจเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันแหละ โดนละอองฝนยังพอแบบพอสู้ไฟได้อย่างเงี้ยนะ มาพร้อมกับ One ยู ไอ นะครับ บน Android โอ เอส หก รุ่นย้อนหลังนะครับ ก็คือรุ่นเนี่ยจะอัปเดตให้ถึง หก ปีเลยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยหรือระบบ Android ต่างๆเนาะ และในส่วนของเลนส์กล้องนะครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซลให้กล้องมาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ในกล้องหลังกล้องหน้า หนึ่ง ตัว สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว Super Fast Charging ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ราคาล่ะ ราคาจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับรุ่นแรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ และ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับแรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ มีสองสีครับ คือสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะซื้อได้ที่ เอ่อ Samsung นะครับ Store ต่างๆนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย